เพราะว่า คนไทยเราทุกคนทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็น ส่วนของม็อบหรือว่าส่วนของพรรคการเมืองหรือเป็นรัฐบาลฝ่ายค้าน ล้วนแต่ ติดปัญหา คดีที่สั่งสมกันมา หลายสิบปี ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ พฤษภา ทมิฬที่เกิดขึ้น วันนี้ผมคิดว่าบ้านเมืองถึงเวลาที่ พวกเราต้อง แก้ไขปองดอง สามัคคีสมัครสมานสามัคฉันด้วยกัน มิฉะนั้นเรา ถ้าไม่รวมเป็นหนึ่งเดียว คงจะได้ผลรับผลกระทบ จากเหตุการณ์ทั้ง ภายนอกและภายในด้วยครับ ดังที่เขาทุกคนพยายาม ทำกับประเทศชาติของเรามาตลอดในระยะนี้อย่างแรงเพราะฉะนั้นควรจะได้เวลาสามัคคีกันแล้วนะครับวันนี้ผมจึงมายื่นหนังสือขอให้ ทางพรรค ประชาชน หรือ ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย ช่วยสนับสนุนให้ ร่างที่กำลังพิจารณานี้ ผ่านพ้นไปได้ แม้จะต้องทำ 2-3 ขยักก็ต้องทำนะครับให้มันผ่านไป ไม่ให้มันติดอะไรไป ทุกคนต้องรอดจากงาน นี้นะครับ ไม่ว่า ได้เวลาปรองดองแล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่ ต้องพูด ผมเอง ได้ศึกษา การปรองดองเนี่ยการสามัคคีเนี่ย เป็นเวลา นับจากเหตุการณ์พฤษภานี่ผมก็เรียกร้องมาตลอด นะครับ พยายามศึกษามันว่า ทำยังไงถึงจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับทุกคนได้ จะได้เริ่มต้นชีวิตกันใหม่ทันที นะครับคนที่ได้รับผลกระทบมีจำนวนมากเหลือเกิน บ้านเมือง ขัดแย้งกันแบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็เลยคิดว่าต้องเรียนให้เข้าใจว่า คำว่าการจะออกกฎหมายนิรโทษกรรม ต้องเข้าใจก่อนว่าอำนาจของกฎหมายฉบับนี้คืออะไร นะครับ แต่สิ่งที่กำลังพิจารณาอยู่ผมก็เตือนนะครับว่าในฐานะที่ ผมคิดว่าในประเทศไทยคงไม่มีใครรู้เท่าผมแล้ว นะครับ กล้าพูดคำนี้เลยครับ เพราะว่าอำนาจแรกก็คืออำนาจของรัฐสภา เพราะงั้นการ นิรโทษกรรม จะใช้ชื่อกฎหมายว่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับก็พิจารณาโดยสภา ให้อำนาจในการ ออกกฎหมายได้ กฎหมายที่สอง ซึ่งไปเกี่ยวกับบางคนแย้งว่า มีกฎหมายที่ เกี่ยว กัน คือมาตรา 112 ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับ มาตรา 112 นี่ เป็นกฎหมายมันเป็นพระราชอำนาจนะครับซึ่งผู้ใดก็ละเมิดไม่ได้เพราะงั้นถ้าตราบใด และยังมีข้อ3อีกกันนะครับว่าคือ ภาระหน้าที่ขององค์พระมหากษัตริย์ ซึ่ง มาเกี่ยวด้วยเพราะงั้นขอให้แยกทุกอย่างให้ออกจากกันเข้าใจกฎหมายด้วยว่าตราบใดที่สภาถ้าดันพิจารณา ในสิ่งที่สภามีอำนาจรัฐสภามีอำนาจ แล้วไปยุ่งเกี่ยวกับกฎหมายพระราชอำนาจ นั่น ทำให้กฎหมายการนิรโทษกรรมไม่มีวันที่ออกมาได้เพราะกัดกฎหมายขัดแย้งกันในตัวเพราะฉะนั้นขอให้สื่อมวลชนช่วยแจ้ง ให้ทุกคนทราบด้วย ส่วนกฎหมายนิรโทษกรรมเรื่อง การทุจริตก็ไม่มีนะครับ เราไม่มีกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นสากลหรือที่ไหนก็แล้วแต่กฎหมายการทุจริตประพฤติมิชอบไม่มีนะครับมีแต่กฎหมาย ตามปกติที่ตราไว้ในแต่ละประเทศนะครับเพราะงั้นจึงไม่ควรพูดถึง ในกรณี นะครับเพราะงั้น ใช้อำนาจของสภาของท่าน ก็พิจารณาในเรื่องที่ควรจะ นิรโทษกรรมเพราะงั้น คิดว่า ทุกฝ่ายควรจะได้รับการ พิจารณาแล้วก็ ออกได้รับอานิสงส์จาก กฎหมายนิรโทษกรรมซึ่งจะออกมา ไม่ว่าจะเป็นนามชื่ออะไรก็แล้วแต่ ให้ชัดเจน ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากว่าท่านจำได้เมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้ว ที่มสวประสานมิตรเราก็มีเวที นิรโทษกรรม ก็ ที่สาเหตุที่ผมมาแถลงข่าวกับพรรคประชาชนเพราะว่า ในวันนั้น ยืนยันได้ว่า เราถอดเทปออกมาแล้ว พรรคประชาชนไม่ได้พูดถึง มาตรา 112 เลย นะครับไม่เกี่ยวเพราะงั้นอะไรที่เป็นประโยชน์ และ รัฐสภาสามารถทำได้ผมขอวิงวอนนะครับขอวิงวอน คนพวกนี้บ้านแตกสลายขาดแล้วบางคนก็ทนทุกข์ทรมานมากแล้ว ให้เริ่มต้นใหม่เลยครับนับหนึ่งใหม่กันทุกคน นะครับเพื่อนำพาประเทศเราไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ผมขอคำวิงวอนครับ
ค่ะจะขออนุญาตค่ะให้อดุลพี่ค่อยๆลงเดี๋ยวล้ม
ขยับลงมาครับ
ค่ะสวัสดีสื่อมวลชนค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่อดุลเขียวบริบูรณ์ด้วยนะคะท่านเป็นประธานคณะกรรมการญาติวีรชน 5ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเราก็จะรับนะคะหนังสือของทางคณะกรรมการญาติวีรชนค่ะแล้วก็ขออนุญาต ยกคำของท่านอดุลที่บอกว่านะคะเราอยากให้ทุกฝ่ายกลับคืนสู่สภาวะปกตินะคะแล้วก็คืนความปกติให้กับทุกๆฝ่ายด้วยนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยในตามร่างทั้งหมดทั้ง4ร่างที่จะเข้าในวันนี้หรืออาจจะมีอีก1ร่างของพรรคภูมิใจไทยซึ่งยังไม่ทราบว่าจะเข้ามาในวันนี้ด้วยหรือเปล่านะคะทุกร่างนะคะก็จะมีทุกร่างจะมีความเหมือนกันคือต้องการให้มีการคืนความสงบแล้วก็คืนความปกติสุขให้กับสังคมไทยค่ะแต่จะมีอยู่2ร่างนะคะเช่นร่างของพรรคก้าวไกลและก็ร่างของภาคประชาชนที่จะมีความแตกต่างกันในเชิงของเนื้อหาร่างของพรรคประชาชนที่จะมีการเขียนระบุชัดเจนถึงมาตราเลยนะคะซึ่งเป็นประเด็นที่เราต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมาว่าประเด็นคดีมาตรา 112 เป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างมากซึ่งร่างของภาคประชาชนเนี่ยได้มีการระบุไว้ในร่างชัดเจนว่าจะมีการรวมคดีมาตรา 112 พรรคประชาชนโดยฉันเองก็เคยเป็นหนึ่งในผู้ร่วมเสวนาในวันนั้นด้วยที่มสวนะคะพี่อดุลแล้วก็เราได้บอกชัดเจนว่าในร่างของเราเนี่ยน่าจะเป็นร่างที่มีความประนีประนอมมากที่สุดเพราะในร่างของฉบับของพรรคก้าวไกลเนี่ยเราไม่ได้มีตรงไหนเลยนะคะที่ระบุ ถึงมาตรา 112 แต่อย่างไรก็ดีค่ะในร่างของเรามีการระบุถึงการตั้งคณะกรรมการวินิจฉัยค่ะซึ่งคณะกรรมการชุดนี้จะเป็นคณะกรรมการสำคัญมากๆที่จะเป็นตัวโอบรับทุกฝ่ายทุกกลุ่มนะคะและทุกมาตราค่ะเราไปเสพไม่ได้ว่านะคะความขัดแย้งทางการเมืองตลอด 20 ปีที่ผ่านมามีบริบทที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละม็อบในแต่ละการชุมนุมค่ะเราไม่สามารถกำหนดตัวมาตรากฎหมายลงไปชัดเจนได้ว่ามาตราใดบ้างนะคะที่ควรจะได้รับการนิรโทษกรรมเพราะในแต่ละบริบททางการเมืองในแต่ละช่วงสมัยของการชุมนุมเนี่ยมีการบังคับใช้กฎหมายที่แตกต่างกันมากๆส่วนในร่างของสองร่างของพรรค รวม ไทยสร้างชาติค่ะจริงๆเป็นร่างที่มีการพยายามจะเสนอมาแล้วในสมัยสสสมัยที่แล้วนะคะซึ่งต้องบอกว่าในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการเกิดขึ้นของม็อบเยาวชนนักศึกษาที่เกิดขึ้นในปี 2563-64 ด้วยซ้ำ ซึ่งต้องยอมรับตามตรงว่าในการชุมนุมในครั้งล่าสุดที่เป็นการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเนี่ย มีบริบทสำคัญทางการเมืองก็คือมีการนำมาใช้ซึ่งมาตรา 112 อย่าง ทั่วหน้าหรือว่าแบบอย่างมากเป็นประวัติการณ์นะคะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องยืนยันว่าเราไม่สามารถที่จะตัดมาตราใดมาตราหนึ่งออกจากการนิรโทษกรรมในครั้งนี้ได้ค่ะก็ คิดว่าในทางหนังสือของทางพี่รุนเองมีความเหมือนแล้วก็มีความต่างกับร่างของเราอยู่โอเคว่าท่านอาจจะมองว่าเราอาจไม่อยากจะให้มีการรวมนะคะแต่มีตอนท้ายที่บอกว่าควรใช้ช่องทางอื่นเช่นการตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองนะคะซึ่งอันนี้ก็อยู่ในร่างของพรรคก้าวไกลแล้วก็เป็นเนื้อหาที่คล้ายกันนะคะแทบจะเหมือนกันเลยกับ นะคะของคณะกรรมการวิสามัญศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมค่ะก็อยากฝากทางสื่อมวลชนวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่เราจะได้ร่วมกันใช้กลไกรัฐสภาค่ะในการผ่าทางตันนะคะหรือว่าในการนำความสงบสุขหรือว่าคืนความยุติธรรมให้กับทุกๆคนในสังคมก็อยากเรียนเชิญทุกท่านติดตามการอภิปรายนะคะ พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมหรือว่า ชื่อยาวมากพระราชบัญญัติเกี่ยวกับเรื่อง สันติสุขนะคะเสริมสร้างสันติสุขนะคะให้กับสังคมไทยยังไงช่วงบ่ายวันนี้ค่ะอยากให้ช่วยกันติดตามแล้วก็ ดูว่าแต่ละพรรคจะมีการอภิปรายในเรื่องนี้กันอย่างไรเราจะหาแนวทางหาทางออกในเรื่องนี้กันอย่างไรอยากฝากทุกท่านด้วยนะคะใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีคำถามขออนุญาตจบการแถลงข่าวนะคะขอบคุณค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหม อ๋อครูวณิชค่ะ เดี๋ยวพี่อดุลครูวณิชมา
ได้ครับ
เดี๋ยวยื่นด้วยนะคะ
ได้
บอกให้เขารับทุกร่างเลยพี่อดุลรับไปเถอะ
ไม่เป็นไร
รับทุกร่างไปก่อนเนาะ
สวัสดีครับอาจารย์
ค่อยไปเถียงกันข้างนอกได้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านประธานสภา
ตกลงให้ครูมานิตมารับสาย
ครับ พอดีท่านประธานวิปท่านมีภารกิจก็เลยมอบให้ผมเข้ามา
เชิญเลย โอเค อย่างนั้นขอหนังสือ ถือการ เพราะวันนี้ผม อันนี้ของใครนะประธานวิป
ประธานผมเป็นรองประธานวิปอยู่ครับ พอดีประธานวิปท่านมีภารกิจก็เลย
ตกลง
ครับยินดีครับยินดีครับขอบพระคุณมากฮะขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ถึง ท่านวิสุทธิ์ชัยรุณนะครับประธานวิป ท่านเป็นผู้นำเป็นตัวแทนผู้นำ ฝ่ายรัฐบาลนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
ท่านจะพูดอะไรหน่อยไหม
ไม่หรอกครับเพราะว่านี่มันชัดเจนอยู่แล้วนี่พี่ท่าน อดุลทำเรื่องส่งถึงท่านวิชัย กับ ซึ่ง
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่สภาผู้แทน
ครับ
วิปได้พิจารณาไปเรียบร้อยแล้วก็
ราษฎรล่าสุดนะคะคุณ
จะรับ
อดุลเขียวบริบูรณ์ค่ะคุณผู้ชมในฐานะที่เป็น
ร่างของท่านวิชัยกับท่านปรีดา
ประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา 35 ค่ะคุณผู้ชมมายื่น
ได้ครับ
เชิญเชิญ
หนังสือถึงทั้งพรรคฝ่ายค้านแล้วก็ทาง ฝ่ายรัฐบาลนะคะ
พี่น้องสื่อมวลชนที่
ไม่ติด
เทศ นานๆได้มายืน พี่น้องท่านสื่อมวลชนที่เคารพครับ ในนามของวิปรัฐบาลซึ่งจริงๆแล้ว คนที่เป็นประธานคือท่านวิสุทธิ์ชัยรุน ผมเป็นรองประธานแต่ด้วยภารกิจของท่าน ท่านไม่สามารถที่ จะลงมารับหนังสือได้ก็เลยมอบให้ผมมารับหนังสือ จากท่านอดุลเขียวบริบูรณ์ประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา 35 นะครับใน สนับสนุนการร่างกฎหมายนิรโทษกรรมนะครับ ซึ่ง เมื่อวันจันทร์ นะครับทางวิปก็ได้ หารือกันในคณะกรรมการประสานงานวิปรัฐบาลซึ่งประกอบไปด้วยพรรคการเมืองต่างๆที่เป็น ฝ่ายรัฐบาลนะครับได้หยิบยกขึ้นมาหรือท้ายที่สุด มติของคณะกรรมการก็ได้รับ และให้ความเห็นชอบ ของท่าน วิชัยสุดสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดชุมพรพรรครวมไทยสร้างชาติ และร่างของท่านปรีดาบุญเพลิงสสบัญชีพรรคครูไทยในอดีตวันนี้เป็นพรรคกล้าธรรม ทั้งสองร่าง นะครับในเรื่องของการปรองดอง ซึ่ง มีนอกนั้นก็ เราไม่รับร่างเนื่องจากว่า มีมาตรา 112 นะครับซึ่ง คณะกรรมการ วิปรัฐบาลบอกว่าเราไม่เห็นชอบในการที่พิจารณาในมาตรา 12 นะครับเราก็จะพิจารณา ในหลักการของเรื่องอื่นซึ่งทั้งสองร่างนี้ไม่มีการพิจารณา ผู้ที่กระทำความผิดเรื่องกฎหมายอาญามาตรา 12 และก็เรื่องของ ทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเราไม่ลงไปถึงตรงนั้นนะครับก็กราบเรียนสั้นๆ มีอะไรที่จะเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ
มาก
ขอบคุณมากไม่เคยเจอตัวจริงเลยเนี่ยเพิ่งเห็นได้แต่ฟังแต่ชื่อ
เพิ่งจะเห็นเนี่ยครับ
ได้
อยากเจอคุณวริศมานาน
ครับได้ครับ
ค่ะคุณผู้ชม
ได้
พี่ด้านล่างส่งมา
คะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะ
เดี๋ยว
ให้เท่หล่อแล้วผมประคองพี่อยู่
คะยังไงฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยในช่วงบ่ายค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเราก็
ในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรหลังมีการถอนร่าง
พี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
82
ยังโอเคมากนะ
Entertainment Complex ไปแล้วนะคะก็จะมีการพิจารณาค่ะเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมทั้ง4ฉบับนะคะฝากคุณผู้ชมติดตามได้ที่ The Reporters ด้วยค่ะ
เรียบร้อยนะครับ
ยังไงช่วงนี้ดิฉันณัฐพร
ทำเป็นต้องมาเพราะว่า
สร้อยจำปารายงานค่ะ
พวกเรา